บ้านหรืออาคารชั้นเดียวจะต้องแยกวงจรย่อยหรือไม่ คลิปสั้นคลิปนี้จะมีคำตอบให้กับเพื่อนๆครับ จากหนังสือมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าในบทที่ 3 นะครับ ระบุไว้ว่าบ้านหรืออาคารชั้นเดียวนั้นจะต้องแยกวงจรเต้ารับ วงจรแสงสว่าง และวงจรไฟฟ้าภายนอกอาคารออกจากกันครับ นั่นก็หมายความว่าบ้านหรืออาคารชั้นเดียวหลังนี้นะครับ อย่างน้อยจะต้องมีวงจรเต้ารับ และวงจรแสงสว่างภายในอาคารอย่างน้อยอย่างละ1วงจรครับ และถ้าหากมีแอร์หรือเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย ก็ต้องแยกวงจรเพิ่มด้วยครับ ส่วนวงจรภายนอกอาคารนะครับ เช่นไฟสวน ไฟรั้ว ก็ต้องแยกวงจรออกจากตัวบ้านเช่นกันครับ ส่วนที่ตู้ไฟฟ้านะครับ จะต้องติดตั้งเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วด้วยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเลือกใช้งานเป็นเมนเบรกเกอร์หรือเบรกเกอร์ลูกย่อยก็ได้เช่นกันครับ การติดตั้งตู้ไฟฟ้านะครับ ให้อยู่สูงจากพื้นไม่น้อยกว่า 1.6 เมตรครับ เต้ารับไฟฟ้านะครับ นอกจากจะต้องติดตั้งสายดินสายกาวแล้ว จะต้องติดตั้งเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วด้วยหรือไม่ จากหนังสือมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าในบทที่ 3 นะครับ ก็จะกำหนดให้เต้ารับไฟฟ้าชั้นล่าง ชั้น 1 รวมถึงเต้ารับไฟฟ้าที่อยู่ต่ำกว่าระดับผิวดินหรือห้องใต้ดิน เต้ารับในบริเวณห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ ห้องครัว เต้ารับบริเวณอ่างล้างชาม อ่างล้างมือ เต้ารับในบริเวณพื้นที่ของเคาน์เตอร์ที่อยู่ใกล้อ่างในระยะ 1.5 เมตร เต้ารับไฟฟ้าภายนอกอาคาร โรงจอดรถ นอกจากจะต้องติดตั้งสายดินสายกาวแล้วนะครับ ยังจะต้องติดตั้งเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วหรือเครื่องตัดไฟรั่วที่มีพิกัด I delta N ไม่เกิน 30 มิลลิแอมแปร์ด้วยครับ ซึ่งเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วนะครับ เพื่อนๆจะเลือกให้เป็นเมนเบรกเกอร์ของตู้ไฟฟ้า หรือจะใช้เป็นเบรกเกอร์ลูกย่อยก็ได้เช่นกันครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ